เอาละครับผมนะวันนี้ครับพี่เนี่ยก็มีข้อเสนอพิเศษสำหรับน้องๆคนดูคุณผู้ชมทุกท่านในช่องของพี่นะครับผมนะนั่นก็คือพี่เนี่ยจะรับสอนนะผมหรือว่าเป็นการบอกการตั้งค่าใน BlueStacks นะผมนะไล่ตั้งแต่สเปคคอมนะผมนะวิธีการใช้ยังไงนะผมแล้วก็แนะนำแอป Emulator สเปคคอมนี้ใช้กับ Emulator ตัวนี้นะผมนะแล้วก็วิธีการตั้งค่าไม่ว่าจะเป็นแอป Emulator นะผมการตั้งค่าภาพในเกมนะผมหรือว่าการตั้งค่าWindows คอมเรานะผมให้มันเพิ่มความลื่นให้กับ BlueStacks นะผมพี่ก็จะลง detail รายละเอียดเลยนะผมนะเริ่มต้นเพียงแค่100 บาทเท่านั้นนะครับผมนะ rate ราคาของพี่ไม่แพงนะผมนะ rate ราคาของพี่จะอยู่ที่ประมาณ100ถึง300 บาทนะผมนะขึ้นอยู่กับความยากง่ายแล้วก็การใช้เวลาแล้วก็สเปคคอมวิธีการตั้งค่ามันซับซ้อนมากน้อยแค่ไหนเนาะนะผมนะซึ่งสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถทักพี่มาได้ที่แฟนเพจ Facebook PANNATHORN TOP นะครับผมนะได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมนะก็อย่าลืมนะผมนะสำหรับความพิเศษอันนี้นะผมนะช่วยทำให้น้องๆเนี่ยลื่นขึ้นแน่นอน 100% นะผมนะสามารถคลิกไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์เพจ Facebook ของพี่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับผมนะก็ขอกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องคนดูทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ครับพี่เนี่ยก็จะมาสอนโหลดเจ้าตัว Bluestack 4เวอร์ชันคอมสเปคต่ำอีกแล้วนะครับผมนะก็เจ้าตัว Bluestack 4 ตัวนี้นะพี่ภูมิใจนำเสนอเลยนะผมเป็นเวอร์ชัน 4.90 นะครับผมนะซึ่งใครหลายคนที่สเปคต่ำเนี่ยอาจจะเล่น Blue 5 ไม่ได้นะผมตั้งค่ายังไงเนี่ยก็ไม่ลื่นสักทีนะวันนี้พี่ก็จะมานำเสนอเจ้าตัว Blue 4 ตัวนี้นะครับผมสำหรับคอมสเปคต่ำเนาะก็ใครที่สนใจก็สามารถไปลองไปโหลดเล่นกันได้เลยแล้วก็วันนี้พี่จะมาแถมการตั้งค่านะผมเทคนิคการตั้งค่าอะไรช่วยทำให้มันเพิ่มความลื่นมากขึ้นนั่นเองนะครับผมนะโอเคนะผมนะก็ก่อนจะเริ่มคลิปนี้เนาะยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กดแชร์แล้วอย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสอนโหลดสอนตั้งค่าต่างๆมากมายนะผมนะแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจกดติดตามแฟนเพจไว้ด้วยนะครับผมแล้วสำหรับใครที่สนใจในการ ให้พี่เนี่ยรับสอนตอนนี้พี่รับสอนอยู่นะผมในการ แนะนำ Emulator ตั้งค่าอะไรต่างๆทำให้การเล่นเกมในพวก Emulator เนี่ยมันลื่นขึ้นนะครับผมนะยังไงก็ ติดต่อมาได้นะผมนะเด็ดขาดไม่แพงแน่นอนนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวมาแต่รอช้าเราไปเริ่มคลิปนี้กันดีกว่านะครับ เอาละครับผมนะก็มาขั้นแรกนะผมขั้นแรกเราก็ต้องไปโหลดเจ้าตัว Blue กันก่อนเลยนะซึ่งลิงก์โหลดเนี่ยเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์นี้ไว้ข้างล่างนะผมนะเอาแล้วก็อีกอย่างนะผมในคลิปนี้พี่ก็จะมาสอนแก้กระตุก Free Fire patch ใหม่นะผมเพราะว่าหลายคนเจอปัญหานี้เยอะมากซึ่งตัวพี่ก็เจอเหมือนกันนะครับมีน้องๆหรือว่าคนดูเนี่ยทักเข้ามา inbox นะผมบอกว่าคือทำไม Free Fire patch ใหม่มันกระตุกอะไรอย่างนี้นะผมนะพี่ว่าอาจจะเป็นสาเหตุที่มันอาจจะปรับเจ้าตัวไอตัวแอปพลิเคชันตัวเนี้ยให้มันล็อก frame rate ไว้นะอันนี้พี่ก็ไม่รู้นะแต่พี่เดานะครับผมนะโอเคมาเดี๋ยวเราไปหน้าโหลดกันเลยดีกว่าก็ลิงก์โหลดที่จะเป็นลิงก์MediaFire นะครับลิงก์นี้เลย BlueStacks 1051 นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์นี้ข้างล่างนะครับผมนะ โอเคครับผมพอโหลดเสร็จแล้วเราก็ไปที่ไฟล์มันเลยนะครับ ปึ๊บ นี่ครับผมมันจะเป็นBlueStacks 1051 ตอนแรกเนี่ยมันจะไม่เป็นโฟลเดอร์นะตอนแรกมันจะเป็นไอคอน WinRAR นะครับผมนะก็ให้น้องๆแตกไฟล์ได้เลยนะผมนะไม่มีรหัสแน่นอนพอ แตกไฟล์มันก็จะเป็นไฟล์นี้ครับกดคลิกเข้าไปนะครับนี่ครับจะเจอเจ้าตัว Blue 4แล้ว นะครับให้เรากดคลิกขวาก่อนติดตั้งนะครับคลิกขวาแล้วก็กด run as นะครับพอกดแล้วเนี่ยก็ติดตั้งอะไรง่ายๆสบายๆอยู่แล้วน้องๆคุณดูเนี่ยติดตั้งกันเป็นอยู่แล้วนะครับผมก็พอติดตั้งเสร็จแล้วนะผมนะใครที่มี Blue 5นะครับผมนะมันจะขึ้นการแจ้งเตือนอย่างหนึ่งว่า BlueStacks ตัวอื่นใช้ทำงานอยู่ให้น้องๆกดตกลงไปนะผมหากมันขึ้นให้อัปเดตน้องๆคนดูไม่ต้องกดอัปเดตนะครับผมนะ คือทุกคนนะกดข้ามไปได้เลยนะข้ามทุกอย่างเลยนะผมนะโอเคครับผมพอนำมาหน้านี้เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่จะให้โหลดตัว Free Fire เป็นตัว Free Fire ที่ลื่นกว่าตัวปกตินะครับผมนั่นคือ ตัวนี้เลยครับนี่ครับผมนะเนี่ย Free Fire ตัวนี้นะเดี๋ยวพี่ก็จะทิ้งลิงก์นี้ไว้ข้างล่างเหมือนเดิมนะผมสามารถไปโหลดกันได้เลยนะครับโอเค ก็ พอโหลดมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่จะให้ดูนะครับ นี่ครับผมที่จะเอาไว้ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะเนี่ยผมเป็นชื่อ Free Fire อะไรอย่างนี้นะผมก็ให้เรากดค้าง แล้วลากลงได้เลยนะครับผมนะมันก็จะเป็นไอคอน Free Fire หมุนๆก็รอให้มันติดตั้งเสร็จเรียบร้อยมันจะขึ้นการแจ้งเตือนนะครับโอเคพอเสร็จแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งกดเข้าไปหรือว่าอะไรนะก็คือเดี๋ยวเรามาตั้งค่าเจ้าตัว Blue 4กันก่อนนะผมวิธีการตั้งค่าทำให้ลื่น ทำยังไงนะผมเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับหลังจากนั้นให้ไปที่ไอคอน Blue 4ครับเราคลิกขวาแล้วคลิก Property นะครับผมให้คลิกไปที่ Compatibility นะครับแล้วก็คลิกนี่ครับผม Run this program แล้วเปลี่ยนเป็น Windows 7 ก็คลิก Disable Full Screen กับ Run this program นะครับผมนะแล้วหลังจากนั้นให้คลิก Change High DPI คลิก Override High DPI นะผมแล้วก็คลิกที่ System Enhance กดโอเคแล้วก็กดโอเคได้เลยนะผมเพียงแค่นี้นะการตั้งค่าขั้นตอนแรกนะครับโอเคนะผมหลังจากนั้นเนี่ย ให้เรามาที่ BlueStacks 4 รอบหนึ่งนะครับแล้วก็ คือน้องๆไม่จำเป็นต้องเข้า Google Play Store นะครับผมสำหรับใครที่เล่น Free Fire นะแต่สำหรับใครที่ไม่ได้เล่น Free Fire และอยากเล่นตัวนี้ไม่ต้องทำขั้นตอนนี้ สามารถข้ามขั้นตอนไปได้เลยนะครับผม ขั้นตอนนี้สามารถข้ามได้เลยนะสำหรับคนที่ไม่ได้เล่น Free Fire นะแต่สำหรับใครที่เล่น Free Fire มาดูนะครับผม คลิกไปที่ลูกศรแล้วก็ตั้งค่า Android นะครับแล้วไปที่แอปพลิเคชันเลื่อนลงมานะครับผมคลิกไปที่ Google Play Store นะครับคลิกบังคับให้หยุดคลิกตกลงเสร็จปุ๊บกดปิดการใช้งานไปเลยนะครับผม โอเคเพียงเท่านี้เองนะครับผมนะ โอเคขั้นตอนต่อไปนะผมเดี๋ยวพี่จะมาสอนตั้งค่า Blue ให้ดูแล้วกันนะผมว่าต้องตั้งค่ายังไงนะครับก็ไปที่การตั้งค่าได้เลยสำหรับการตั้งค่าจอแสดงผลนะครับความละเอียดที่แนะนำเป็น 1280 DPI 240 ประมาณนี้นะครับโปรแกรมนะครับผมก็ OpenGL ติ๊กไปนะครับผมติ๊กไออันนี้ออกแนะนำให้ใช้กราฟิกการ์ดแยกนะครับผมแต่ถ้าใครมีการ์ดจอที่แรงๆนะครับผมนะสามารถติ๊กได้เลยนะครับมันจะช่วยทำให้ลื่นขึ้นแต่ถ้าใครไม่มีการ์ดจอก็ไม่ต้องติ๊กนะครับผมหรือว่าการ์ดจอ CPU เนี่ยก็คือไม่ต้องติ๊กก็ได้นะส่วน CPU core นะครับใครที่4 core เนี่ยหรือว่าไม่ได้สูงกว่า4 core พี่แนะนำให้ปรับ ประมาณ2 core ไม่ก็1 core พอนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมแต่ถ้าคอมสเปคต่ำมากๆปรับได้ core เดียวพอนะครับส่วนหน่วยความจำนะครับนั่นก็คือแรมนั่นเอง 4,000 เมกเท่ากับ4 กิกนะครับผมนะหากใครที่แรม4 กิกพอดีพี่แนะนำให้ปรับแค่ 2,000 ไม่เกิน2 กิกนะหากใครแรมเกิน4 กิกสามารถปรับสุดได้เลย 4,000 นะครับผม frame rate นะครับ เปิดสุดไปเลย 240 เฟรมโอเคเดี๋ยวพี่จะติ๊กแสดง frame rate ระหว่างเล่นด้วยนะจะได้รู้ว่ามัน frame rate มันอยู่ที่เท่าไหร่กันนะครับผมโอเคส่วนการแจ้งเตือนปิดไปได้เลยนะครับผมปิดให้หมดเลยนะขั้นสูงนะครับผมเปลี่ยนเป็น ASUS ROG 2ความชอบนะครับผมความชอบติ๊กไอเสียนี้ออกนะครับผมติ๊กออกเลยนะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมนะก็เป็นเวอร์ชันนี้นะครับผมเราไม่ต้องกดอัปเดตนะครับเราก็กด Restart Blue ได้เลยนะครับผมนะนี่โอเคครับผมมาแล้วนะซึ่งวิธีขั้นตอนต่อไปที่พี่จะเพิ่มความลื่นเนี่ยนั่นก็คือการตั้งค่ากราฟิกนะครับผมเดี๋ยวให้พิมพ์มาที่ด้านซ้ายล่างแล้วพิมพ์ว่า Graphic Setting คือตัวนี้นะครับกดคลิกเข้าไปเลยนะครับผม อันนี้พี่จะเพิ่ม Blue 5ไว้นะผมแล้วก็ไปหาเจ้าตัว Blue 4ว่าเราติดตั้งไว้ไหนวิธีง่ายครับผมกด browse แล้วก็กดไปที่ desktop ก็ได้ครับแล้วเราไปหา BlueStacks ของเรานะครับผมกว่าคลิกที่ Open File Location นี่ครับมันจะขึ้นของพี่เนี่ยติดตั้งไว้ได้ดีนะ แล้วพี่ก็มีโฟลเดอร์ BlueStacks เรียบร้อยเนี่ยครับมันจะโชว์นะก็ให้น้องๆเนี่ยคลิกตามไอ้ด้านบนที่มันโชว์ได้เลยนะผมได้ดีแล้วก็ BlueStacks พี่เนี่ยจะติดตั้งไว้ได้ดีนะครับเนี่ย BlueStacks แล้วใครเล่นแล้วตัวที่มันไฮไลท์ขึ้นมานะครับผมนี่คือตัวแอปพลิเคชันของมันฉะนั้นน้องก็ไปกดตามที่มันบอกแล้วก็คลิกนี่ครับผมเจ้าตัว Blue 4ของเราแล้วคลิก Add ไปนะครับผม นะครับ โอเคแล้วก็กดที่ Option แล้วกดที่ High Performance เลยนะครับผมแล้วคลิก Save ไปนะครับเพียงแค่นี้นะก็สามารถเพิ่มความลื่นให้มันได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีต่อไปกันเลยดีกว่านะครับโอเควิธีต่อไปนอกนั้นคือการตั้งค่าการ์ดจอนะครับผมก็วิธีการตั้งค่าการ์ดจอนะใครก็อาจจะคุ้นชินอยู่แล้วนะเดี๋ยวพี่จะมาแนะนำนะให้นะครับผมนะก็ให้เราไปที่ NVIDIA Control Panel ปุ๊บให้มาที่ Manage 3D Setting นะครับแล้วคลิกไปที่โปรแกรมนี่ครับผมของพี่เนี่ยมันจะเป็น App Player BlueStacks.exe ตัวนี้นะครับผมนะนี่ครับแต่ถ้าเป็น Blue 5เนี่ยมันจะเป็น App Player HD Player นะครับผมแต่ถ้าเป็น Blue 4เป็น App Player BlueStacks.exe ถ้าใครไม่มีขึ้นให้กด Add นี่ครับไอตัวอื่นไม่ต้องสนใจนะให้เจ้าตัว Blue 4นะครับให้สนใจตัวนี้พอนะผมตัวอื่นไม่ต้องสนใจนะนี่ครับ BlueStacks 4 กด Add Select โปรแกรมได้เลยโอเคครับผมหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูตั้งค่าเลยว่าต้องค่าไงนะครับมาที่หัวข้อแรกครับผม Anti-Show Filter ปรับเป็น Off ได้เลยนะครับ FXAA ปรับเป็น Off นะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ปึ๊บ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  CUDA GPU ติ๊กนี่ได้เลยนะครับกดโอเคได้เลยนะครับผม ก็ OpenGL Render ให้คลิกการ์ดจอของคนดูเลยนะ อันนี้ Power Management Mode กดเป็น Prefer Maximum ได้เลยนะครับผมนะ แล้วก็ Texture Fill Off โอเค อันนี้ไม่ต้องปรับนะครับผม Quality นะครับผม ถ้าใครอยากภาพสวยปรับเป็น High Quality นะครับ ถ้าใครที่เน้นประสิทธิภาพปรับเป็น High Performance เดี๋ยวพี่จะปรับเป็น High Performance ละกันนะครับผม เพราะว่ามันจะได้ลื่นขึ้นเนาะ นะครับ Thread Optimize นะครับผม ส่วน Thread Optimize เนี่ยปรับเป็น Off ไปเลยนะครับผม Vertical Sync ปรับ off ไปนะครับ ประมาณนี้นะครับผมใครไม่ทันสามารถ pause วิดีโอดูได้ก็ดูได้เลยนะครับที่จะไล่ประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคแล้วกด apply ไป โอเค ตอนนี้ พี่ก็ได้ทำการบอกการตั้งค่าไปประมาณหนึ่งแล้วนะ ก็ให้เราเหลือขั้นตอนการเข้า Free Fire แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปปรับภาพ Free Fire แล้วก็ทดสอบภาพกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม อันนี้ถ้ามันขึ้นก็ไม่ต้องไปดาวน์โหลด Blue 5นะครับอย่าแสดงอีกครั้งกดอย่าแสดงอีกครั้งแล้วก็ทำให้หลังไปเลยนะครับผมแล้วก็กดปิดสามารถตั้งปุ่มได้นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดู frame rate โอ้ frame rate โอเคนะผม238ตอนเข้าเกมเดี๋ยวเรามาดูตอนเล่นกันว่าจะสักเท่าไหร่ แต่พี่ว่าไม่น่าจะสูงขนาดนี้หรอกนะครับ ตอนเข้าเกมก็ที่สูงให้เราดีใจกันก็ได้ Blue 4นี่น่าจะใช้ F1 ในการปลดล็อกเมาส์นะครับ เวลาเอาเมาส์เข้าเกมอะไรเงี้ยน่าจะ F1 นะเดี๋ยวพี่ลองดูนะครับ เห็นมีหลายคนถามเข้ามาเยอะมากนะครับผมโอเคครับผมก่อนเข้ามาเนี่ยมันจะให้เราเนี่ย login ใช้บัญชี Google Gmail ก่อนนะครับผมมันถึงจะเข้าหน้า login เฟซได้นะน้องๆก็ login ตามที่มันบอกได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่ขอตัว login Facebook สักครู่เดียวนะครับโอเค ตอนนี้พี่ก็ได้เข้าเกมมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่จะให้ดูการตั้งค่าภาพแล้วตอนนี้ frame rate เนี่ยมันวิ่งประมาณ 60 81 ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดู การแสดงผลกราฟิกกันนะผมกราฟิกที่พี่จะแนะนำให้ปรับนั่นคือมาตรฐาน แล้วก็เป็นขั้นสูง ได้เลยนะผมนะ แค่นี้เองนะผมนะเดี๋ยวเราไปทดสอบภาพในเกมมาเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมนะ โอเค ตอนนี้พี่ก็เข้ามาในเกมแล้วนะ ซึ่งวิธีการกดเอาเมาส์เข้าเกมนะกด F1 นะครับผมนี่ครับปึ๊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 บ F1 นะโอเคนะครับ ก็ ภาพในเกมถือว่าลื่น ลื่นเลยลื่นใช้ได้เลยนะครับผม คือมันก็ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะเนี่ยเดี๋ยวพี่หมุนเมาส์ให้ดูนะครับแต่พี่ยังไม่ได้ตั้งอะไรเลย เอานะฮะตอนนี้นะพี่ได้เจอปัญหานะมันเด้งออกเองนะครับผมนะ มันน่าจะเป็นที่ Free Fire นะผมมันไม่น่าจะเป็นที่ Blue ฉะนั้นเดี๋ยวพี่จะให้ลิงก์อีกลิงก์หนึ่งไปละกันนะผมนะก็ตัวนี้อาจจะมีบั๊กเยอะอยู่นะครับผมเพราะว่า มันก็ค่อนข้างที่จะดัดแปลงมาเยอะพอพี่ก็เจอปัญหาเหมือนกันนะครับผมบั๊กนั่นเอง แต่ถ้าถามความลื่นอะไรเนี่ยโอเคนะ เนี่ยมันจะหยิบปืนไม่ได้นะแล้วมันก็จะเข้าโซนนี้ไม่ได้นะผม ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ให้ไปนะครับผม นะครับไม่หลอกคนดูอ่ะไง โอเคแล้วกันนะผมสำหรับการทดสอบภาพในเกม Free Fire นะครับ โอเคนะผมเป็นไงบ้างนะสำหรับการทดสอบภาพ Free Fire การสอนโหลดแล้วก็สอนตั้งค่าอะไรพวกนี้นะผมนะโอเคนะถ้า น้องๆคนดูหรือว่าทุกท่านทุกคนคนไหนสนใจเนี่ยก็สามารถไปโหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมนะก็พี่จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะสามารถไปโหลดกันได้เลยนะแล้วก็ หากพี่แนะนำหรือว่าพูดอะไรผิดไปพี่ก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมนะโอเคนะครับก็ในคลิปนี้พี่ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผมก่อนจะจากลากันไป นะครับหากใครมีข้อสงสัยหรือว่าคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ถามได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็หากใครที่อยากให้พี่ สอนตั้งค่าแบบละเอียดทำให้ลื่นขึ้น นะครับผมนะก็สามารถทักบล็อกไปในแฟนเพจได้เลยราคาไม่แพงนะผมส่งสเปคคอมมาก่อนก็ได้นะพิมพ์สเปคคอมทิ้งไว้เลย นะผมนะโอเคเนาะก็ ก่อนจากลากันไปนะผมยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งในช่องของพี่ด้วยนะผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแฟนเพจ Facebook ด้วยนะผมนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะผมสำหรับวันนี้พี่มีเพียงเท่านี้นะผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ